มาเปิดลาบูบูกัน
บูกัน
อันนี้สีฟ้า
อะไร
อันนี้ นี่ อันนี้ไม่รู้นะว่าเราอยากได้สีอะไร เราอยากได้ secret มากมากเลยทุกคน
ว้าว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 เบ้เบ้เบ้กันอยู่เลย
อ่ะ ของภาคภูมิก่อนคนแรก
เย้ สีฟ้า
แต่เราอยากได้ secret เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันเลย สีอะไรอ่ะ
จ้า
เขาแถมอาหารมาให้ด้วย
เขา อาหารมาไหว้เหรอ
Secret เหรอ
ใช่
แต่มันเขาสีชมพูมาก
แถม อาหารมาไหว้เหรอ
เย้ Secret
อันนี้แต่มันคืออาหารคะ
ใช่ อาหารเนาะ
มันเป็น เอามาไว้ตรงนี้ค่ะ
ใช่ secret นี่คือกล่องสุ่มลาบูบู เราได้เป็น secret นี่ก็เป็นสีฟ้า อ่ะ อันนี้ก็วางไว้เลย มาวางไว้ วางเลย วางลงมา วาง
น้ำ
เดี๋ยวเพิ่งกิน ของน้อง
ไม่เอาเลยค่ะทุกคน
แล้วของลาบูบู
ใช่เหรอ
อ่ะ เราจะมาเล่นอันไหนดีก่อนหน้าก่อนวีจะเล่นอันไหนก่อน
ไม่ใช่ เอามาไว้ตรงนี้
เล่นอันไหนก่อนดี
อันนี้ก่อน
อ่ะ นี่เล่นลาบู
เล่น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 
เฮ้ย อย่าเพิ่ง ไม่ใช่ป้อนอาหารเอง เขาภูกินปลาทู ชอบกินอันนี้ เปลี่ยนสีก่อน
กินปลาทู
นี่ค่ะ
กินได้เหรอ
กินได้ งำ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  นี่ เงียบเงียบ นี่ งำงำ นี่ งำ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  งำงำ อ่ะ อาหารตก งำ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 
แม่
เบาเสียงหน่อย
นี่ค่ะทุกคน
เฮ้ย ใช่ ยังกินได้
นี่ เฮ้ย อันนี้มันไม่ใช่อาหาร อันนี้มันนี่ นี่ แล้วมันก็ นี่ค่ะอาหาร เนาะ อาหาร นิ่มมากเลยอาหารอะ อาหารแล้วก็
ไป
และอันนี้ก็ อันนี้นิ่มมาก อันนี้
จ้า ไปไม่กี่อ่ะ
เอ้ย อันนี้มันช้อน มากินเลย งำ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 
เดี๋ยวแพ้
อิ่มแล้ว
ว้าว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 พูดสิว่าทำอะไรเหรอ พูดสิ
มาเก็บกันเลย เก็บได้
เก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 เขาคู่ขายดิ
ไม่ต้องพูด อันนี้เราถ่ายคลิปไปลง YouTube เฉยๆ แบบโคม ไหนเลย
บายบายค่ะ
เฮ้ย อย่าเพิ่งปิด
บายบาย
ใส่ก่อน ใส่หมด
บายบายเขา
อย่าเพิ่งไปบาย
ถ้าแม่บอกให้ไปถอดเสื้อผ้ามาอาบน้ำ ไปลุก
ตอนนี้แบบ เก็บอาหาร เดี๋ยว นี่มา นี่คือละ อันนี้คือของลาบูบูนะคะ นี่สามอันนี้เลย ใครอยากให้พี่รีวิวอีก คอมเมนต์ข้างใต้ได้เลยนะคะ บ๊ายบาย ช่องแม่เหมียวไปแล้วนะ บ๊ายบาย